สวัสดีครับ สวัสดีครับ อุ๊ย <laughs> มือเกี่ยวต่างหูอะ <laughs> สวัสดีท่าไหนถึงโค้งมาแบบว่ามือเกี่ยว สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาตอบคำถามลูกค้าคนต่อไปเลยนะคะ ลูกค้าคนที่ 69 ค่ะ ถ้าอาจารย์ข้ามก็ค่อยบอกอาจารย์เนาะ เดี๋ยวอาจารย์เช็คก่อนว่าข้ามหรือเปล่าจำไม่ได้ เพราะห่างไปหลายวัน ลูกค้าคนที่ 69 ถามอาจารย์มาว่า อาจารย์คะ ดิฉันต้องการสร้างบ้านใหม่ แล้วอยากทราบว่าอาจารย์ปลาพอมีเวลาจะ ไปดูสถานที่เพื่อจะตั้งเสาเอกเสาโทให้ได้หรือเปล่าคะ คืออันนี้เป็นการเช็คเวลาอาจารย์ใช่ไหม มีอะค่ะ ก็พอมีเวลา แต่ว่ามันจะได้ฤกษ์ที่ลูกค้าต้องการหรือไม่อาจารย์ก็ไม่มั่นใจนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอาจารย์จะเช็คฤกษ์ให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะต้องบอกอาจารย์นะคะ ก็คือว่าโฉนดที่ดินนะคะ ก็คือว่าสิ่งที่จะต้องถ่ายรูปมาให้อาจารย์มีโฉนดที่ดินนะคะ เป็นเลขที่โฉนดที่ดินค่ะ แล้วก็บ้านเลขที่บ้านเลขที่เป็นเลขที่บ้าน ไม่ใช่บ้านเลขที่นะคะ เหมือนเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนอย่างเงี้ยค่ะ แต่เป็นเลขที่บ้านนะคะ ที่เป็นตัวเลข บ้านอะก็คือถ่ายหน้าทะเบียนบ้านให้อาจารย์ ถ่ายหน้าโฉนดที่ดินมาให้อาจารย์นะคะ แล้วก็ชื่อเจ้าบ้านนะคะวันเดือนปีเกิดค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะได้เช็ค ฤกษ์ที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสถานที่ไม่แรงมากนะคะ อาจารย์จะบอกตำแหน่งผ่านจากโฉนดที่ดินไปเลยนะคะ ยังไงก็ลูกค้าอย่าได้กังวลใจนะคะ เพราะยังไงต่อให้อาจารย์ไปเองนะคะ หรือว่าไม่ได้ไปแต่ดูตามโฉนด แล้วก็เลขที่โฉนดแล้ว อาจารย์ก็สามารถที่จะตอบคำถามลูกค้าได้ แล้วก็ให้ทิศทางที่ดีที่ถูกต้อง และ เป็นดวงเป็นการเสริมโหงวเฮ้งสถานที่ได้นะคะ ฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้ แต่ส่งมาตามที่อาจารย์บอกนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะตอบไปในช่องแชทนะคะ อีกทีหนึ่งหลังจากที่ลูกค้าส่งมาให้อาจารย์แล้วนะคะ คลิปนี้ไปแค่นี้นะคะ มาไวไปไวเคลมเร็วเพิ่งมาจากวัดค่ะค่ำหน่อยแต่ตอบนะ คลิปนี้ไปแค่นี้นะคะสวัสดีครับผม